สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จดทะเบียนก่อตั้งสมาคมเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2516 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เป็นศูนย์รวมพลังและความร่วมมือของผู้ปกครองและครู ในการพัฒนาและอบรมสั่งสอนเยาวชน ให้มีความรู้ วิชาชีพ สุขภาพพลานามัย อารมณ์ จิตใจที่สมบูรณ์ มีศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงาม 2. เป็นแหล่งพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประสบการณ์ และความเข้าใจอันดี ในการศึกษาความต้องการของเด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาเกี่ยวกับการศึกษา สังคม ความประพฤติ และภาวะสิ่งแวดล้อมของเยาวชน 3. ส่งเสริมสวัสดิการและป้องกันสวัสดิภาพของเยาวชน 4. ยกมาตรฐานความรู้ของผู้ปกครอง และส่งเสริมสวัสดิการของครู 5. ร่วมมือกับองค์กรหรือสมาคมอื่นที่มีวัตถุประสงค์คล้ายคลึงกัน 6. ดำเนินการอื่นใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้น สมาคมผู้ปกครองและครูดำเนินการโดยคณะกรรมการทั้งฝ่ายผู้ปกครองและครู ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 กระทั่งปัจจุบันนับเป็นเวลากว่า 30 ปี คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูชุดปัจจุบัน ปี 2555 ถึง 2557 มีรายนามดังต่อไปนี้ นาวาตรี ดร.วุฒิพงษ์ พงษ์สุวรรณ นายกสมาคม ศาสตราจารย์ ดร.สุรศักดิ์ ลิขสิทธิ์วัฒนกุล อุปนายกคนที่ 1 นายวัชรพงษ์ อภิญญานุรังสี อุปนายกคนที่ 2 ดร.วรนุช ตรีวิจิตรเกษม เลขาธิการ นางอุดมพร พัสถาน ผู้ช่วยเลขาธิการ นางสิรินุช ตั้งสุขสันต์ เหรัญยิก นางเพ็ญจันทร์ วัฒนมงคล นายทะเบียน นางอัญชลี อินทรียง บรรณลักษณ์ รองศาสตราจารย์สุภานีรัศมีมาศเมือง ผู้ช่วยบรรณารักษ์ นายสรายุทธพุทธคุณ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นายสุรินทร์อนุชิราชีวะ ผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ เรือโทดร.ทวีศักดิ์รูปสิงห์ ฝ่ายปฏิคม ดร.บรรจงชมพูวงศ์ ผู้ช่วยฝ่ายปฏิคม นายธวัชชัยปิยะนนทยา ฝ่ายกิจกรรม นายสุภกิจจิตคล่องทรัพย์ ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม พันตำรวจเอกมานะกลีบสัตบุตร ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นางอุบลรัตน์ลังสีวิจิตรประภา ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม ดร.วราวรรณสุวรรณผาติ ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นางสาววิไลวรรณอินทรีย์ ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นายวิรัตวงสูง ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นางทิพยวรรณอนุชิราชีวะ ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม กิจกรรมของสมาคมระหว่างปีการศึกษา 2555 ถึงปีการศึกษา 2556 มีดังนี้ โครงการคลินิกให้การปรึกษาแก่นักเรียน ผู้ปกครองและครู แบบรายบุคคลและรายกลุ่ม กิจกรรมการให้ความรู้แก่ครูและผู้ปกครอง ในการช่วยเหลือเกื้อกูลเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โครงการเรียนอย่างมีศักยภาพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการเพิ่มพลังการเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ฝึกทักษะด้านการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีผลการเรียนต่ำให้สามารถปรับตัวเรื่องการเรียนให้ดีขึ้น โครงการพัฒนาศักยภาพทางภาษาสำหรับครู โครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียน และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการทุนอาหารกลางวัน โครงการ Students of the Month โครงการยิ้มสดใสเด็ก BCC ฟันดี ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทย ให้การดูแลเคลือบหลุมร่องฟันแก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 โครงการจัดทำสารสื่อสัมพันธ์ BCC เพื่อเป็นสื่อระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ในการให้ความรู้และข้อมูลข่าวสาร ซึ่งจะออกเป็นรายปักษ์เดือนละ2ฉบับ นอกจากนี้ สมาคมผู้ปกครองและครูยังให้การสนับสนุนงบประมาณการจัดกิจกรรมอื่น ๆ ตามโอกาสอย่างต่อเนื่อง อาทิ กิจกรรม BCC Children's Day กิจกรรม BCC เดินเพื่อสุขภาพ โครงการปลูกป่าชายเลน ร่วมกับกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4 และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โครงการหอประวัติศาสตร์ โครงการค่ายอาสาพัฒนาชนบทของสโมสรอินเตอร์แลก BCC โครงการประกันสุขภาพครูไทย โครงการสายใยประสานบ้านโรงเรียน โครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการกีฬาคณะสี โครงการ BCC Spirit Bank สมาคมร่วมแสดงความยินดีและมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน ที่ได้รับรางวัลจากการเข้าแข่งขันในระดับประเทศและระดับนานาชาติ โครงการให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ได้เชิญวิทยากรพิเศษมาบรรยายเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการอบรมเลี้ยงดูบุตรในภาวะปัจจุบัน กิจกรรมสอนดุริยางค์กิจกรรมสอนเครื่องสายสากล กิจกรรมสอนดนตรีไทย ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าและโรงเรียนในงานฉลองเนื่องในพิธีจบหลักสูตรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 งาน BCC คืนสู่เหย้าชาวม่วงทอง การนมัสการขอบคุณพระเจ้าเชิดชูเกียรติ และการมอบของขวัญแด่คุณครูเกษียณปีการศึกษา 2555 นอกจากนี้นักเรียนผู้ปกครองและครู โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ให้การสนับสนุนและร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ในหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆ สมาคมผู้ปกครองและครู ขอขอบคุณในความร่วมมือของคณะผู้บริหารโรงเรียน สมาคมศิษย์เก่า ท่านผู้ปกครอง คุณครูที่ให้การสนับสนุน ทั้งด้านกำลังกาย กำลังใจและงบประมาณ ในกิจกรรมต่างๆของสมาคม ให้ประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง อันจะส่งผลให้นักเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน